สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวตุลลัคนาตุลจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเลยนะครับไพ่ใบแรกนะครับขึ้นเป็นไพ่โอ้คิงถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่หกไม้เด็กถือเหรียญแปดเหรียญใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Eight of Swords นะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวตุลลัคนาตุลเพิ่มเติมไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ Queen of Swords แล้วก็เป็นไพ่สี่ไม้นะครับ Knight ถือถ้วย Five of Swords ใบสุดท้ายคือ Lover อิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่ Four of Swords โอ้ไพ่ดาบก็เยอะอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดาบหมายถึงการฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็การต่อสู้การดิ้นรนสุดท้ายก็จะค่อยๆมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือสามารถที่จะแบบเติบโตและพัฒนาไปในทางที่ดีเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับดังนั้นแค่อาจจะต้องให้เวลากับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือการทำอะไรเนี่ยควรที่จะต้องมีเหตุมีผลในการตัดสินใจให้มากขึ้นเนาะทีนี้เรามาดูไพ่กันนะครับ อิทธิพลของชาวราศีตุลลัคนาตุลตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในตำแหน่งเรือนลาภะจริงๆเป็นตำแหน่งที่ดีมากเลยเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวแถมเป็นตำแหน่งลาภะกับลัคนาลาภะเนี่ยหมายถึงโชคลาภหมายถึงความสำเร็จหมายถึง อะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ได้มาโดยที่ไม่ต้องพยายามมากแต่ ในช่วงของปีนี้นะครับมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนลาภะก็จริงแต่ว่าถูกดาวเสาร์แล้วก็ราหูน่ะอยู่ในเรือนปุตตะนั้นเล็งมานะการที่ศุกร์กับเสาร์แล้วก็ราหูเล็งกันในที่เนี่ยมันคือมุมประจันหน้ากันอาจจะทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ สิ่งที่ดีอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ใช่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะครับ ฟังดูอาจจะดูกำกวมนิดนึง มันหมายถึงว่า อะไรที่ดูว่าเหมือนจะดี มันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด แต่ส่วนที่อะไรที่เรามองว่ามันแย่ มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีรอเราอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน มันเหมือนแบบ ถ้าถ้าเป็นแบบคนปกติธรรมดาที่รู้สึกก็อาจจะเป็นประมาณเหมือนกับว่าอ่าเขาเรียกว่าไงดีล่ะ เหมือนประมาณว่าอาจจะยังมีปัญหาหรืออะไรที่ต้องปรับต้องเคลียร์ก่อน แล้วมันก็จะเป็นไปในทางที่ดีเกิดขึ้น อย่างสมมติว่าตอนเนี้ยไม่ใช่สมมติ อย่างตอนเนี้ยนะครับ ดวงของคุณเนี่ยถูกเสาและราหูเนี่ยเล็งมาที่ดาวประจำตัว มันอาจจะเกิดความลักษณะของการมี Five of Swords เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีราชินีถือดาบ แล้วก็มีไพ่ Eight of Swords เราอาจจะมีความรู้สึกแบบมืดแปดด้านนะ เพราะตอนนี้เราอาจจะกำลังถูก attack ด้วยดาวเสาร์และราหูเนี่ยเล็งมา มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง ในบางครั้งเนี่ยเราต้องพยายามอยู่ในกฎระเบียบในข้อบังคับหลายๆอย่างให้มันต้องแบบ strength อะนะครับมากกว่านี้หรือ strong มากกว่านี้ เพื่อให้เราแบบต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ ราชินีถือดาบนะครับ เราต้องเข้มแข็งกว่านี้ ถามว่าทำไมเราต้องเข้มแข็ง เพราะเราถูกแรง attack ด้วยดาวเสาร์และราหูนะครับ ถามว่าเสาร์และราหูมันเล็งดาวประจำตัวมันร้ายแรงอะไรยังไงนะครับ ทางโหราศาสตร์บอกเลยว่า ดาวศุกร์เนี่ยจะมีปัญหามากที่สุดก็คือดาวเสาร์และราหูนี่แหละ เพราะศุกร์กับเสาร์เนี่ยเวลาเล็งกันเนี่ยเรียกว่าเสี้ยนศัตรู ส่วน ศุกร์กับราหูก็หมายถึงความชอกช้ำ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าเราเข้มแข็งมันถึงจะไปต่อมันถึงจะอยู่รอด แต่ถ้าคุณไม่เข้มแข็งพอ มันก็จะมีประเด็นและปัญหาทำให้ความสัมพันธ์ดู หมายถึงความสัมพันธ์โดยภาพรวมไม่ใช่ความสัมพันธ์เรื่องความรักนะครับ อย่างเดียวเนาะ เพราะว่าคลิปนี้มาดูการงานการเงินแล้วก็โชคลาภเนาะ มันก็อาจจะต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไป แต่จริงๆแล้วอะครับ ทุกอย่างยังสำเร็จได้นะ เพียงแต่มันจะมีปัญหาเรื่องบุคคล มันจะมีปัญหาเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการถูกฉกชิงผลประโยชน์ หรือมีบางสิ่งที่อึดอัดใจไม่ได้ดั่งใจเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในสิ่งที่ดีคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะนะครับ อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยนะครับ อยู่ในเรือน การงานนะ ได้ใบนี้นะครับ ก็คือ Four of Wands นะ กับ Six of Wands สองใบนี้เป็นการการันตีเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตในสายงาน มีโอกาสพัฒนาการเติบโตการต่อยอดการมี inspiration การมีการคิดการวางแผนการบริหารการจัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างดูเสร็จสรรพไปหมด ดูดีไปหมด ดูโอเคไปหมด มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนดีไปหมดแต่มันเสียอย่างหนึ่งตรงที่จะมีคนมาทำอะไรที่มันดูแบบ ไม่โอเคกับเรา เพราะเราอาจจะได้รับ ความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจมีวาสนามีบารมีเข้ามาช่วยเหลือเรามากทำให้เราอาจจะถูกจับตาถูกเพ่งเล็งจากคนอื่นได้อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีราชินีถือดาบบางคนก็มีคนมาเพ่งเล็งเราบ้างนะครับอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ไอ้ที่คนที่เพ่งเล็งมากกว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ Five of Swords เนี่ยก็คือศุกร์กับเสาร์แล้วก็ ศุกร์กับราหูนั่นแหละมันทำให้เราอาจจะดูมีความเสียเปรียบมีปัญหาถูกขัดแย้งแบบนั้นได้แต่ไม่เป็นไรนะนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งกลางฟ้าแบบเนี้ยได้ตำแหน่งมหาอุดอย่างเจิดจรัสเลยยังไงการงานของคุณก็ไปลุ่งไป ไปแบบโดดๆเลยแล้วก็เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไปเลยนะครับทุกทางดีแบบดีมหาดีนะครับดีมหาดีเลยนะดังนั้นเนี่ยโอกาสของความสำเร็จดีแน่นอนแต่อย่าไปทำให้มันเสียนะเพราะถ้าเกิดมันเสียปุ๊บเนี่ยมันอาจกระทบและแอตแทกถึงตัวคุณโดยตรงนะครับเนาะประมาณนี้แต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นนะไม่เป็นไรในท้ายที่สุดมันก็ประสบความสำเร็จได้ดีแน่ๆเท่าที่ดูนะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของอ่าความรู้สึกในช่วงนี้ใครที่ลงทุนใครที่อาจจะแบบต้องการนะครับในเรื่องของการที่จะลงทุนร่วมกับคนอื่นอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวแห่งการลงทุนเนี่ยโคจรกุมลักษ์เนี่ยเป็นตำแหน่งปรเกษตรจริงๆไม่ได้เสียนะครับแต่มันจะมีปัญหาและมีประเด็นเพราะดาวพุธโคจรเข้ามาทับนะพุธกับอังคารเนี่ยเป็นการทะเลาะวิวาทนะเป็นการมีปากมีเสียงกันเกิดไพ่ Five of Swords เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ราชินีถือดาบเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องดูความถูกต้องดูในลักษณะของ การใช้พิเคราะห์พิจารณญาณในการที่จะต้องดำเนินชีวิตให้มากขึ้นหรืออาจจะต้องพยายามดูตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างให้มากขึ้นนิดนึงนะครับเพราะเราอาจจะถูกเอาเปรียบได้สำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนั่นเองนะครับเราอาจจะถูกเสียเปรียบได้นะเราก็ต้องพยายามตัดสินใจหรือคิดหรือทำอะไรให้ถี่ถ้วนนะครับเพราะถ้าเกิดคุณมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นการสุ่มเสี่ยงที่อาจจะถูกเอาเปรียบหรือมีปัญหามีประเด็นได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวสักนิดหนึ่งนะครับแต่โดยภาพรวมก็ไม่ได้แย่มากหรอกนะครับ เอ่อเท่าที่ดูนะครับชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยมีดาวการงานเนี่ยไม่ใช่ดาวการงานสิดาวพฤหัสบดีมาทับในเรือนการงานเนี่ยคือดีมากที่สุดแล้วในรอบสิบสองปีเลยนะในช่วงเดือนตุลาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคุณจะทำผลงานได้ดีคุณจะคิดตัดสินใจหรือทำอะไรได้ก้าวไปสู่ตำแหน่งความสำเร็จได้อย่างเต็มที่มีอำนาจมีวาสนามีบารมีแบบเจิดจรัสเลยนะครับอันเนี้ยดีมากๆนะแต่ก็จะยังมีศัตรูบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดมีการขัดแข้งขัดขากันอยู่สักระยะหนึ่งนะครับก็คงช่วงเดือนตุลา พฤศจิกาเป็นต้นไปก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างก็ต้องคงต้องค่อยจัดการไปอีกทีละนิดแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อย สติความคิดบารมี ของเราอ่ะมันมันอยู่ในตัวอยู่ในตนของเราแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะแบบเจิดจรัสได้ดีขึ้นอันเนี้ยก็ ก็คงต้องเอาไปแบบ จัดการแล้วก็หักเขาเรียกว่าอะไรนะหักล้างกันนะครับให้ได้ประมาณนั้นแล้วกันเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องแบบใช้สติในการดำเนินชีวิตให้มากขึ้นแต่สุดท้ายมันก็จะมีโอกาสให้เราเดินไปต่อในสิ่งที่ดีได้ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการเงินนะครับอิทธิพลของการเงินสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลขึ้นคิงถือเหรียญนะครับแล้วก็เป็นไพ่แบบนี้คือ แปดเหรียญแล้วก็เด็กถือเหรียญเนาะโอเคคิงถือเหรียญมานะครับคิงถือเหรียญหมายถึงตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการในเรื่องการเงินได้ค่อนข้างดีสามารถที่จะทำบริหารจัดการในเรื่องการเงินแล้วก็สามารถที่จะได้รับการเงินเป็นกอบเป็นกำคิงถือเหรียญเนี่ยเปรียบเสมือนนะครับก็เกือบไพ่สิบเหรียญนะแปลว่าเราก็ยังมีการเงินที่อู้ฟู่มีการเงินที่จัดสรรได้ดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของการเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำดีมากขึ้นแปดเหรียญหมายถึงการเงินที่หมุนได้สะพัดหมุนได้คล่องมือนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสของการเงินที่เติบโตพัฒนาและต่อยอดอยู่ อยู่คงที่มากขึ้นและก็มีโอกาสที่จะหมุนเงินได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นเด็กถือเหรียญก็คือการสะสมก็หมายถึงการเงินที่อาจจะมีอู้ฟู่แต่ก็เก็บเงินบ้างก็น่าจะดีเพื่อให้เราจะได้มีสภาพคล่องเรื่องการเงินได้ตลอดนะครับถ้าเราเก็บเงินมัธยัสถ์หน่อยก็โอเคละมันก็จะทำให้เป็นการเซฟเงินได้อย่างดีมากขึ้นและทำให้การเงินของคุณนั้นเติบโตแล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับการเก็บเงินเป็นสิ่งที่สำคัญและน่าจะทำให้เป็น ระเบียบวินัยน่าจะดีที่สุดนะครับและ เพราะว่าจากสถิติที่ผมพยายามดูข่าวเกี่ยวกับการเงินนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้บ้างนะครับเราก็คงจะต้องพยายาม เซฟนิดนึงหรือว่าอาจจะต้องบริหารจัดการในเรื่องการเงินและควรที่จะต้องวางแผนนะครับในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับเนาะหรือ money management money ก็หมายถึงเงินนะครับ management หมายถึงการบริหารการจัดการเรื่องการเงินนะครับไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องทำรายรับรายจ่ายอันนี้เป็นเรื่องเบสิกมากๆนะครับแต่เราก็ต้องเก็บเงินนะครับเป็นเงินฉุกเฉินเขาบอกว่าหกถึงหกเดือนถึงหนึ่งปีแต่ผมคิดว่านะครับถ้าจะให้ปลอดภัยแบบเซฟที่สุดคือหนึ่งปีถึงสองปีไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบแค่ว่าอืมมีมีระดับหนึ่งก็โอเคหกเดือนนะครับใครที่เป็นแบบทำงานมั่นคงหกเดือนก็ยังพอได้แหละก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะครับส่วนถ้าจะให้เซฟหน่อยน่าจะเป็นปีหรือสองปีไปเลยน่าจะดีที่สุดนะครับเนาะตอนนี้ผมก็มีเงินเกือบ แบบเกือบปีละนะครับตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ถึงปีเนาะการเซฟเงินเนาะเพราะผมเอาเงินไปลงทุนเอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนานะครับให้การเงินมันงอกเงยขึ้นมาไม่ได้แบบว่าเก็บเป็นเงินสดอย่างเดียวเนาะตอนนี้เงินสดก็เริ่มเก็บให้มันได้ปีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักครึ่งปีไปแล้วเนาะประมาณนี้เนาะก็โอเคค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับก็ยังไงก็พยายามจัดสรรปันส่วนทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในความที่เหมาะสมแล้วก็รับความเสี่ยงให้มากที่สุดหมายว่ารับความเสี่ยงของตัวเองให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับเนาะประมาณนั้นเพราะว่าเราอาจจะต้องพยายามดู ลักษณะนิสัยของการใช้เงินแล้วก็การเก็บเงินด้วยนะครับ อ่าและช่วงนี้อาจจะมีโอกาสของการไปเที่ยวนะครับเปิดหูเปิดตาอาจจะมีเพื่อนใหม่มีกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามานะครับติดต่อสื่อสารกับตัวเราได้ด้วยนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนการงานนะครับเพราะดาวศาสตร์ชะเนี่ยหมายถึงดาวแห่งเพื่อนแล้วก็ดาวแห่งการเดินทางนะครับเป็นมหาอุดเลยแปลว่าจะเดินทางบ่อยในเรื่องการงานแล้วก็ติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นมากหน้าหลายตามีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาก็ได้เช่นกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ